โอ้ มีเสียงเครื่องบินด้วย ตอนนี้เราอยู่ใน map ของ Zombie Tycoon Simulator ครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า น่าจะเป็น Zombie Battle Tycoon มากกว่านะครับ โอ้ เราต้องจัดการกับซอมบี้ใช่ไหม อย่างแรกเลย มันให้เราทำอะไรอะสำหรับ Tycoon Begin โอ้ย แลบทดลองของด็อกเตอร์เจงเกอร์หรือเปล่า คืออะไรอะแล้วก็จะมีเงินขึ้นไปใช่ไหม อัปโหลดไฟล์ อัปโหลดไฟล์ไอ้น้อง โอ้ย อันนี้ร้อยหนึ่งได้มาหนึ่งร้อยแล้วครับ อัพเป็น science นักวิทยาศาสตร์ Zombie Battle สามร้อยบาท เก็บเงินให้ครบสามร้อย ครบยัง อันนี้คืออะไรอ่ะ ซอมบี้จะมาบุกเราทุก wave อย่างนี้เหรอ ใช่ไหม แปดสิบ สามร้อยเจ็ดสิบ อืม เก็บเงิน แล้วก็มีก๊อกหนึ่งร้อย เอ็ม เอ้ย หนึ่งร้อยบาท อืม เก็บเลยเปิดโอ้ย ได้ก๊อกมาแล้ว อืม โป่ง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 เราไปหาล่าซอมบี้ได้ไหม อันนี้ห้าร้อยบาท เราต้องไปหาล่าซอมบี้ใช่ไหม ไอ้น้อง พี่มาแล้ว พี่คือ ยู เอส Army ยู เอส Soldier เอ้ย มันจะมีมาบุกอย่างนี้หรอ ให้เรากันบ้านใช่ไหม โอ้ย มีตัวที่เป็น Berserker ถือโล่ อืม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 โอ้ย มี farmer ด้วย โอ้ย ขว้างมาเลยอ๋อ ไอ้น้องขว้างมาเลยอ๋อ ไอ้น้อง ยู เอส Army รู้จักเปล่า พี่คือ ยู เอส Army ไอ้น้อง โอ้ kill เราก็ได้เงินด้วย skeleton ได้มาร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ โอ้ย kill ซอมบี้เราได้เงินครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย หลบซิกแซกซ้ายขวา เอ็ม บี โปะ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 มีกระตุกเล็กน้อย โปะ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 โอ้โห หนักครับ หนักและหนักและ เราต้องไปอัปเกรดปืน ไม่งั้นเราจะโดนปาขวานเออเปลี่ยนแล้ว อืม พกรัวไอ้น้องรู้จักเปล่า เทคนายเทคนาย อืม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 โอ้โหโคตรเยอะเลยตัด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 เอ้ยมันมาไม่หยุดเลยเหรอตัดตัดตัด shotgun โอเค น่าจะแรงขึ้นนะ โป้ง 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 shotgun แรงขึ้นครับ โป้ง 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 ยิงไม่โดนเลย โป้ง เอ้ย มันโผล่มาเยอะมากฮัลโหล ช่วยด้วย ระหว่างโผล่มาพี่ขออนุญาตอัพ science เพราะว่าเงินเราเยอะมาก โป้ง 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 พ่อตาย อืม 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 <laughs> ใช้ชีวิตในโลกซอมบี้มันยากขนาดนี้เลย ได้แล้วครับ เอ็ม พี ไฟว์ ตัดตัดอืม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  เอ็ม พี ไฟว์ โคตรเบาเลย อืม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  เราอาจจะต้องสร้างกำแพงก่อนนะผมมันปลามาอีกแล้ว ไม่งั้นเราไม่ได้พักแน่เลยครับ ต้องสร้างกำแพงแล้วทุกคน วอห้าสิบ ห้าสิบ อืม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  อืมอืมอืม โอเค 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 แล้วเราจะออกยังไงอ่ะ อุ๊ย มีซอมบี้ตัวเล็กมาด้วยเหรอ ชิบหายแล้ว <laughs> มีซอมบี้ตัวเล็กมาด้วย เอ้ย เราได้อะไรมา baby monkey อ๋อ เอ้ย เรามีประตูแล้ว ซอมบี้เข้ามาไม่ได้ อันนี้คือระเบิดใช่ไหม ปูม โอเคครับ เคลียร์เรียบร้อย กว่าจะเคลียร์ได้โคตรนานเลย ตอนนี้เราต้องการ weapon เยอะที่สุดหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่ เดี๋ยวเราต้องคิดกันว่าเราซื้ออะไรดี อ๋อ เดี๋ยวเราอัปเกรดไปเรื่อยดีกว่า อ่า อัปเกรดนี่เป็นแลบใช่ไหม แลบมีอะไรมั่ง มี science นักวิทยาศาสตร์ อัปเกรดแลบเรียบร้อย อัปเกรด window เราซื้อปืนดีกว่า พี เก้าสิบ เอ็ม สิบหก แล้วก็ Desert Eagle นะครับ เอา เอ็ม สิบหก กับ Desert Eagle ไหม น่าจะแรงพอสมควร Weapon Wall อ่า ซื้อหน้าต่างไปแล้ว แล้วก็ Second floor นะครับ แล้วก็ซื้อแสง โอ้สว่างแล้ว อันนี้เป็นอะไรอ่ะ บันได แล้วก็ กำแพงบันได เฮ้ย เฮ้ย เราขออนุญาตไป ไอ้น้อง ป่งป่งป่งเฮ้ย มีซอมบี้ที่เป็นระเบิดด้วยเหรอ หรือว่ารถถัง อืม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 เก็บเงินก่อน โอ้ย ไอ้เหี้ย บ้าเกมเหรอ ไอ้จุก โอ้ย มี มีไอ้ซอมบี้ที่เป็นหลุมดำด้วย โอ้โห โอ้โห ยิงมันมาก เอ้ย เอ้ย ปืนคู่ อืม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 ไอ้น้อง รู้จัก Call of Duty Warzone หรือเปล่า ปืนที่โกงที่สุด โอ้โอ้โอ้ย มันมีซอมบี้ที่ถือปืนด้วย <laughs> Undead แอล เอ็ม จี แล้วมันใช้ปืนแรงด้วยนะ แอล เอ็ม จี ยิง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  มี wall ข้างหน้า เดี๋ยวเราอัพข้างในให้เต็มก่อน เดี๋ยวเราไปอัพข้างนอกครับ เออเออเออ ตึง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  ตึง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 เออฝากเคลียร์อุ้ยได้หนึ่งพันเลยไอ้ที่ไอ้ที่เป็น lightning อ่ะได้แพงมากครับ ป่ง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 โหเลือดเยอะ ซอมบี้ได้ตัวละพันแล้วทุกคน ปะฆ่าเสร็จเข้าไปอัพข้างในต่อ เก็บเงิน หกพัน อัพชั้นสองครับ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากรู้ว่าชุดทหารมันเท่ปะว่าเราอุตส่าห์ไอ้นั่นมาเลย แต่ของเราเท่กว่าไอ้น้อง เรามันไอ้บ้าทหาร อืม ของเรามันเท่กว่าอยู่แล้วอ่ะ <laughs> ของเรามันเท่กว่าอยู่แล้ว ขึ้นชั้นสองมาเลยครับ ไซแอนนักวิทยาศาสตร์นี่ อัพเงินเพิ่มเติม อัพอัพไม่พอแล้ว อัพกำแพงชั้นสองมาด้วย ชั้นสองเรายิงซอมบี้กันเลยนะ โอ้ย reload โอ้ย wizard ซอมบี้ ซอมบี้พ่อมด อืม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 อันนี้คืออะไรอ่ะ ของขวัญ โอ้ได้เงิน กิฟต์ ขออนุญาตฟาร์มสักครู่นะ แล้วตัดตอนที่ฟาร์มเสร็จเลยดีกว่า นะครับ ไปอัพฐานกันดีกว่า มี armor สองหมื่นไม่เอาอะ weapon wall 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 มาเรียหรือเปล่า ข้างในมีไททัน โอ้ย เต็มแล้ววอลหมดแล้ว หมดแล้ว ฆ่าซอมบี้หมดแล้ว เราฆ่าซอมบี้หมดแล้ว เก็บมน เก็บเงินอะไรล่ะ สี่หมื่นเก็บเงิน เออ ลิ้นพันกันหมด เราอัพ science ดีกว่าไหม น่าจะดีกว่า อัพ science ให้หมดเลยครับ เอ้ย มี SCAR เออ นี่มันต้องปืนนี้สิวะ สกา อาม่าไม่ให้สกาไอ้น้อง อาม่าไม่ให้สกา โห สกาแม่งยี่สิบนัดเอง มันต้องไป mod มา สกสกา สกามันต้องสามสิบนัด เพราะว่าปืนมันแรง แต่มันยี่สิบนัดมีเฮียมาก เอ้ย ปืนเลเซอร์เหรอ Undead Soldier เอ้ย มี ghost ด้วย สรุปเป็นซอมบี้หรือเป็น ghost อะโอ้ยโผล่มาเป็นกลุ่มบอยแบนด์ น่าจะเป็นชั่วโมงเลยครับ ไอ map Tycoon อะมันเล่นเป็นชั่วโมงสวัสดีครับ เค โอ มันอ่านว่าอะไรนะ เอ่อ นึกไม่ออก เคียวปะ อืม โป่ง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 โผล่มาน้อยยังเลยอ่ะโผล่มาน้อยยังเลยฮัลโหล Undead Soldier อะไรอ่ะ ได้ air strike ยังไม่ทันใช้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเกรดฐานกันดีกว่า โอ้เมื่อกี้ได้ air strike เอ เท็น เลยนะน้องๆ ตรึดตรึดอ่ะ จบเลย มีตรงนี้ อุ้ย แอล เอ็ม จี มันต้องอันนี้สิวะ มี เอ็ม หนึ่ง Garand แล้วก็ Tommy Gun เออ มันต้องอย่างนี้ครับ แอล เอ็ม จี แล้วตรงนี้มีอะไรอ่ะ เอ้ย มีป้อมปืนด้วย Gatling ยิงระยะ สองร้อย เมตร มี Gatling gun ด้วย ไอ้น้องรู้จักเปล่า Gatling gun อืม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 มามาเดี๋ยวพี่เปิดประตูให้เข้า เปิดไงวะ มันเปิดไงอะอ่ะเปิดแล้วเปิดแล้วอืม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 โหมันยังเจ็ดสิบห้านัดเหมือน อาร์ พี เค เลยวะเฮ้ย คิว สิบ stack อ๋อ ถ้าคิวถึงสองร้อย stack เราจะได้ไอ้นี่ Air Strike คิว stack อืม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 อดอดใช้ Air Strike เลยเนาะโอเค เฮ้ย เราได้รับเรารับของขวัญได้สามชิ้นเป็นเงิน แล้วก็ double speed เร็วขึ้น โอเค นะครับ โอเค ตอนนี้เงินสามหมื่นแล้ว เอ้ยสี่หมื่นแล้วเป็นสี่หมื่นแล้ว เราอัพข้างหน้าดีกว่าเอ่อ second โอ้ย โอ้ย เป็นอย่างนี้เหรอ แล้วก็ข้างบนมี top guard เราต้องอัพตรงนี้ให้เต็มก่อนใช่ไหม โอ้ย มีการ์ดน้องๆ <laughs> เอ้ย มีการ์ดใช้ปืนด้วยเวลาซอมบี้บุก เขาไปเล่น Warzone งั้น ไม่เล่นล็อก Call of Duty ที่เป็น mobile เอ็นน้อง มันไม่ใช่ Call of Duty ต้อง Call of Duty Warzone Mobile โอเค เราอัพแลบตรงนี้ เราไปบู๊ข้างนอกดีกว่า เรามี double speed เอ้ย แต่ wave ถัดมาจะมาในอีกสามนาที เอ้ยสามวินาที ที่พี่เล่นเมื่อกี้ Pet Simulator C C Z นะ อืม Z เป็นสำเนียงของสหรัฐอเมริกา C เป็นสำเนียงของอังกฤษ ถ้าจำไม่ผิดอะนะอืมอันนี้มาสอนให้เนาะถือว่าสอนละกันจอยฟรีแม็กเทนปืนเฮียนี่โกงนะ ใน Warzone อ่ะยี่สิบห้าสัก stack โหอยากได้อยากได้ Gatling อ่ะ มันมี Gatling แบบที่ถือมือไหม ยังได้ Gatling มากเลยอ่ะ ถ้ามี Gatling แล้วเดินยิงนะ God God mode บอกแค่นั้นแหละ God mode เลยได้ Gatling มา มี main tank แล้วก็ artillery โอเคครับ ตอนนี้ห้าหมื่นห้าและเราอัพได้เล็กๆน้อยๆเอง เดี๋ยว เอ เอฟ เค ไว้ให้ได้เงินเยอะๆ แล้วเราอัพเยอะๆดีกว่า เดี๋ยวเจอกันตอนนั้นเลยกาดแล้วจะขึ้นไปข้าง อ๋อ ตรงนี้ขึ้นได้ใช่ไหมโอ้ Top Gun เอ้ย มีการ์ดสามคน มี sniper ด้วยนะครับ ตรงนี้เราอัพได้ แล้วก็ อ๋อ มี third floor เลยเหรอ บันไดชั้นสาม โอเค เดี๋ยวเรา skip ไปตอนที่เราเก็บเงินได้เยอะๆเลยดีกว่าครับ ซื้อคอมมาเล่นใน พี ซี สนุกก็เยอะ เพราะ Call of Duty เฮ้ย พูดมากแล้วเหนื่อย พอแล้วไอ้เหี้ยแค่นี้น่าจะพอแล้วครับสำหรับ Roblox โหมด Random เดี๋ยววันนี้ map นี้น่าเป็น map สุดท้ายแล้ว ได้มา สองสามคลิปก็โอเคแล้ว อ๋อ ล่อมาใกล้ฐานไม่ดีกว่าเหรอวะ นี่กูจะไปยืนยิงโง่ๆทำไมเนี่ย ห้าสิบ stack แล้ว เดี๋ยวเรารอเอา สองร้อยห้าสิบ stack ดีกว่า อยากได้ Air Strike จะได้ เอ เทน ตราตราตราอันนี้เป็น Outside War War แล้วก็ Science นักวิทยาศาสตร์เหรอ อ๋อใช่ นักวิทยาศาสตร์มาทำงานข้างนอก โดนแดกหัวแน่มึงอะอะไรเนี่ย Rebirth Daily Mission Kill สิบ Ghost ได้หนึ่งหมื่น Kill Lightning Zombie ได้สองหมื่นห้า โอ้ย ทำงานแล้วเหรอเพื่อน แล้วเราจะเปลี่ยนปืนให้กับพวกนี้ยังไงวะ Unlock with Rebirth อ๋อ ต้อง Rebirth ถึงจะเปลี่ยนปืนให้ กูเล่นรอบเดียวก็พอแล้ว
เสียงไม่เพิ่งมารู้ตอนตัดว่าเสียงอย่างกับพายุฮอริเคนเข้าขอบคุณทุกคนที่มาดูมากจ้า